สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มจะพามาดูพายุฝนค่ะ พายุฝนมาแล้วค่ะ ดูนกบินค่ะ นกบิน พายุฝนมาลมแรงมาก นะคะ นกบิน ลมแรงมากนะคะ ตอนนี้ เจ๊ตุ่มกำลังตัดหญ้าอยู่ค่ะ พายุฝนลมแรง ตกแล้วนะคะ ฝั่งนู้นตกแล้ว ตกแล้วค่ะ อันนี้พาดูพายุฝนนะคะ พัดต้นไม้ น่ากลัวมาก น่ากลัวมากเลย ฝั่งนู้นยังกำลังก่อตัว ก็มาตัดหญ้าค่ะ ตัดหญ้ากับฝนจะตก ดูพายุฝน ฝนมาแล้วค่ะ ฝนมาแล้ว จะตัดหญ้าทันไหมเนี่ย จะตัดทันไหม ตัดหญ้าให้วัวค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ตุ่มพารวยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกเลิฟ ทุกคอมเมนต์ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ค่ะ ขอให้มีความสุขทุกคนนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัย แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงค่ะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทองนะคะ เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนในกระเป๋าทุกคนทุกท่านนะคะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ตัดหญ้ากันค่ะ ตัดหญ้ากัน ตัดหญ้าในตอนที่ฝนกำลังมา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ตุ่มพารวยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม